แม้กำลังเผชิญกับอุปสรรคนานับประการ หากเรามีความหวังและก็บากบั่น ความฝันนั้นก็ย่อมสำเร็จได้สักวันค่ะ ดังพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เรื่องลัดฟ้าล่าวิชาหาอาจารย์ ขณะทรงสกีบนยอดเขาสูง หิมะหนาปกคลุมในสวิตเซอร์แลนด์ ทรงบันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้าคิดว่ารู้จักภูเขาดีพอสมควร ตั้งแต่เล็กๆ เวลาไปเชียงใหม่ เราก็ได้เดินป่าขึ้นเขากัน เมื่อโตพอแล้วก็ต้องเริ่มฝึกหัด เวลาเราต้องปีนเขา เราจะซาบซึ้งกับคำกวี อย่างเนื้อเพลงฝรั่งเศสที่เขียนเอาไว้ว่า การนำตัวเองไปสู่ที่สูงนั้นเป็นสิ่งยาก เพราะต้องแบกน้ำหนักมากมาย แต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือจะแฝงด้วยความหมายแห่งการเสาะแสวงหาในสิ่งที่สูงส่ง จะเป็นความรู้หรือเป้าหมายในชีวิตอื่นๆ ภูเขาที่ตระหง่านท้าทายอยู่นั้น เตือนใจให้ทุกคนมีสิทธิ์ฝัน แล้วก็มีสิทธิ์จะพบความจริงตามฝันนั้นด้วย เช่นเดียวกับเมื่อครั้งทรงซ้อมเดินวิ่งขึ้นพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ ผ่านโค้งอันสูงชัน จนต้องทรงแอบเรียกชื่อแบบแฝงพระอารมณ์ขันว่า โค้งมรณะ ความพยายามของพระองค์เกิดขึ้นด้วยพระราชดำริที่ว่า เกิดเป็นคนไทยต้องอดทน จึงจะป้องกันชาติบ้านเมืองไว้ได้และถ้าอยากเป็นนักพัฒนาที่ดี ต้องมีแรงที่จะเดินไปให้กำลังใจชาวบ้านที่ปลูกพืชอยู่บนดอย ซึ่งรถไปไม่ถึง ประสบการณ์ใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ทำให้เกิดความมั่นใจในการกระทำการงาน ซึ่งจะต้องไปพัฒนาให้ดีที่สุด พระราชนิพนธ์ลัดฟ้าล่าวิชาหาอาจารย์ เป็นพระราชนิพนธ์ในชุด การเสด็จเยือนนานาประเทศอย่างเป็นทางการค่ะ แล้วกลับมาพบกับท่องโลกพระราชนิพนธ์ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ